เมื่อมีเหตุโดนบอลอัดหลับคาสนาม คุณหมอบอกแล้วนะครับว่าอย่าไปยุ่ง อย่าไปรุม
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องมั่นใจว่าไม่มีอะไรเข้าไปบล็อกการหายใจ
อย่าไปจัดท่า เละ
กระดูกมันยิ่งเคลื่อนมันยิ่งไปทับเส้นประสาท
ยิ่งเละเทะไปใหญ่ รีบเรียกแพทย์เข้ามาและเราเป็นกำลังใจอย่างเดียว แต่คุณผู้ชมครับถ้าเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแถวบ้าน ในซอย ในสนามที่ไม่มีหมอมืออาชีพทำไงดีอะ พวกผมเตะกันในซอย เตะกันในสวน
อ่า
เตะกันแบบชิวๆสมมุติโต้งหลับคาสนาม
อ่าฮะ
ผมต้องทำยังไงครับ
ไม่มีการขยับคนไข้ไม่มีการเอาอะไรยัดเข้าไปไม่มี
<laughs> ไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดอ่า
ไม่ยัดไม่มีการเอาเอ่อไปจัดหัวให้ตรงให้
อ่า
ผงกหัวขึ้นมา
ภาษาชาวบ้านคุณไม่ใช่หมอ ไม่ต้องไปทำหน้าที่เหมือนเป็นหมอ
ฮะมันจะมีอย่างนี้ฮะถ้าเกิดสมมติมันเป็นอัตโนมัติของคนเราสมมติถ้านั่นไปแล้วเนี่ย
อ่า เออ
อาจจะมีช้อนศีรษะขึ้นมา
อ่า
วางอยู่บนบนตักเราแล้วก็
อ่า
สั่นปลุกให้ตื่นตื่นตื่นอย่างนั้น
อ่า อันนั้นอันนั้นดีไหม
ไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นที่ทำทำให้กระดูกคอเนี่ย
อันนั้นนี่คือบรรลัยเลย อ่า
มีการถ้าถ้าไม่มีเคลื่อนอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้เคลื่อนมากขึ้น
ไปเลย
ไปทับเส้นประสาททำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดอะไรขึ้นมาได้
<laughs> เอาจากจากไอ้ท่านั้นเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องไหมฮะ อ่านั่นแหละจากกระท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องอยู่นิ่งที่สุดนะฮะ
อ๋อ
แล้วพออยู่นิ่งที่สุดสังเกตหนึ่ง คนไข้หายใจดีหรือเปล่าถ้าหายใจไม่ดีดูว่ามีอะไรบล็อกมีสำลักมีฟันหัก เลือดออกอยู่ข้างในอะไรหรือเปล่าแล้วก็รีบติดต่อ
ลงมา
พยาบาลแพทย์โดยด่วนเลย
จากนี้ไปแทนที่จะเมมเบอร์เพื่อนก็เมมเบอร์โรงพยาบาลไปด้วย
ใช่และเรียกด่วนแล้วก็ไม่ต้องไปแตะอะไรอย่างนั้นเลย
แล้วก็หา และ แล้วหาที่เรียบๆให้เขานอน และเอาผ้าที่ว่ามามาล็อกให้คอเขาอยู่อย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
นั่นคือจบเลย
ถูกต้องครับ
นะไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะเพราะ
ไม่ต้องพยายามที่จะเคลื่อนไหวคนไข้เพราะเคลื่อนไหวคนไข้เนี่ยอาจจะมีการบาดเจ็บซ้ำซ้อนขึ้นมาซึ่งหนักกว่าเดิมได้
พรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆกลับมามันส์กันใหม่ครับ